สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดี 38 คน 38 เครื่อง 38 เดือน เดือนละพันนะคะของเราก็ก้าวเข้าสู่เฟสที่ 2 นะคะ เฟสที่ 1 ของเราเนี่ยจบไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ วันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2565 เป็นวันเริ่มต้น โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีเฟสที่ 2 ในเครื่องที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะจับสลากผู้โชคดีนะคะ ในมือของดิฉันนะคะ มีผู้เข้ายื่นแสดงความจำนงที่จะร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีเฟสที่ 2 ทั้งหมด 54 รายชื่อนะคะ ซึ่งตรงนี้ดิฉันก็มีวิธีการจัดการนะคะ ก็คือว่าอาจจะนำเงินทั้งหมดที่เป็นส่วนเกินนั้น เอาไปไว้ที่สลากออมสินนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอา 38 นะคะ ไปซื้อเครื่องนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเครื่องที่ 38 จับสลากได้ หลังจากนั้นจะเป็นเครื่องที่ 39 จนถึงเครื่องที่ 54 เลยนะคะ ก็ขอบคุณสติปัญญานะคะที่ทำให้คิดเรื่องนี้ได้นะคะ ก็รู้สึกดีที่มีการตอบรับที่ดีนะคะ ในวันนี้ถ้าพี่ๆน้องๆจะสังเกตนะคะ จะมีน้องแจ๊สเป็นคนถ่ายแล้วก็ดิฉันนาออนนะคะ เป็นผู้พูดอยู่แต่เพียงผู้เดียว ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าช่วงนี้นะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้คือตัวที่เอาไว้ตรวจนะคะ ตรวจโควิด ก็คือมีการในรอบๆตัวเรามีผู้ที่เป็นเยอะนะคะ แขกไปใครมาก็ลำบาก เพราะฉะนั้นพวกเราก็ใช้บริหารจัดการตามสถานการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเหลือเราแค่นี้นะคะ ซึ่งน้าออนจะเป็นคนจับให้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะจับสลากผู้โชคดีเครื่องที่ 1 นั้นนะคะ เราก็จะจับนะจัดการที่จะคนคว้านนะคะ แล้วก็ยกสูงๆ แล้วก็หยิบขึ้นมานะคะ นี่คือวิธีการนะคะ ผู้โชคดีที่จะได้รับการติดตั้งเครื่องรวมพลังโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี 38 คน 38 เครื่อง 38 เดือน ประจำเดือนมิถุนายน 2565 คือใครค่ะ เดี๋ยวให้ไม่ต้องขยับแล้วค่ะแจ๊ดเดี๋ยวให้มือนี้นะเป็นคนจับนะคะ จะจับผู้โชคดีออกมาแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือผู้โชคดีเปิดเฟสที่ 2 ของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวพี่น้องจะเป็นคนอ่านนะคะ ว่าเขาคือใคร โอ้ผู้โชคดีที่จะได้รับการติดตั้งเครื่องนะคะ คือคุณสุพรรณเหล็กศรีนะคะ ท่านนี้เป็นร้อยตำรวจเอกนะคะ สุพรรณเหล็กศรีประจำการอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ของเรานี่เองนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสุพรรณด้วย อันนี้คือเครื่องที่ 1 ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี เฟสที่ 2 ของเรานะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันนะอีกครั้งหนึ่งในวันติดตั้งแจ๊ดเอากล้องมาส่องให้เห็นชัดๆนานๆด้วยนะคะ อันนี้คือท่านที่ 1 ของเรานะคะ ท่านเป็นร้อยตำรวจเอกนะคะ อยู่ที่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะดิฉันจะติดต่อท่านไปนะคะ คนนี้ดำเนินการตั้งแต่เฟสแรกนะคะ แล้วท่านก็ก้าวเข้ามาสู่เฟสที่ 2 ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสุพรรณเหล็กศรีด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ